นิกพระกิ่ง อย่างเงี้ยหยิบมาแท้ตาเปล่า บอกไม่รู้ที่ไม่สนครับ เพราะวัดสุทัศน์เนี่ยท่านเทพระกิ่งพิมพ์นั้นน้อยๆอยู่แล้ว นะ ขอให้แท้ให้เก่าใช้ได้หมดครับ ถุงต่อไป อ่ะเอานี้ดีกว่า พระชัย นี่ พ่อแฉ่งวัดบางพังดีกว่า ทำไมเวลาผมอะพูดอะไรแล้ว เราถึงรู้สึกว่ามันเข้าใจง่ายเพราะมันเป็นความจริงฮะ ความจริงคือสิ่งที่พิสูจน์ได้ แต่ถ้าอะไรคือความไม่จริงอะเราจะสงสัยตลอด ฟ้าแลบเมฆขลาล่อแก้วจริงไหม พ่อแฉ่งบางพัง นาทีเดียวเริ่ม ดูพ่อแฉ่งบางพังได้ ดูนี่ได้ก็ดูพระชัยน้ำเต้าตรงน้ำเต้าเอียงไพลีพินาศได้อะ แล้วพุทธคุณพ่อแฉ่งย่อยซะเมื่อไหร่ฮะ เห็นไหมฮะ บางคนเอาไปขายเป็นพ่อยิ้วบางแขม องค์10,000 กว่าบาท 20,000อ่ะนะครับ ใครได้ไปก็ดีใจด้วย คือจริงๆอ่ะพระแบบเนี้ย นะครับควรหลายหลายหมื่นไปนานแล้ว แต่พอพระแบบเนี้ยออกมาสู่วงการน้อยดูหน้าพระ เหมือนพระชัยท่านเจ้ามาไหม ช่างแกะคนเดียวกับพระชัยวัดท่านเจ้ามาไหม เพราะอะไรเพราะเขาเป็นช่างแกะที่แกะ พิมพ์พระในปี248ฝ่าไงฮะ คุณเจเลนเนี่ยหน้าเดียวคล้ายๆกับไพลีพินาศ หน้าคล้ายๆกับท่านเจ้ามาวัดสามปื้ม พระครูสอนมักกะสัน ก็ช่าง นะครับ ในช่วงนั้นก็เลยแกะพระออกมา ศิลปะ เป็นศิลปะในช่วงนั้น ก็เหมือนภาพวาดโบราณน่ะเห็นไหม คนโบราณหน้าตาอ่อนช้อยมือนิ้วกระดก เด็กสมัยก่อนขี่ม้าก้านกล้วยผมเปียเห็นไหมหน้าตากลมบล็อกลองเด็กสมัยนี้ดีครับเป็นอะไรครับการ์ตูนญี่ปุ่นไว้ผมยาวนะฮะ ก็ประมาณนั้น
สนใจสั่งกล้อง1000X คุณภาพสูงจากผู้เชี่ยวชาญติดต่อได้นะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่